ต้นฉบับคลิปจากคอคโคดีโลให้เสียงภาคไทยโดยคุณอันโดครับผม
ให้นางลมเป็นปูเป็นปอนอยู่ในซอกหินเหี้ยอะไรผ่านหน้ากูไปวะน่ะใครกัน
เว้ยเจ้าเทียนวันนี้ควรตายของเจ้า
อ๋อหังแน่จริงก็เข้ามาฟิวเดอะซันปิ้ว
เฮ้อไม่ได้แดกกูหรอกไอ้โง่ กูโดนแดดเผาแอะ
<laughs> นี่แหละแดดประเทศไทยอุ้ยตานั่นมันกระดูกนี่เอาไว้จับสัตว์ได้นี่นะนั่นมัน
<laughs> วันนี้แหละซอยจุเนื้อแกะ
เฮ้
เฮ้ออะไรใครเรียกวะ
ไอหมาตรงนั้นน่ะเอากระดูกหน่อยไหม
ขอดมกลิ่นก่อนฟุดฟิดฟุดฟิดกลิ่นแม่งหอมว่ะขออีกทีดิฟุดฟิดฟุดฟิดดี
มาเป็นสัตว์เลี้ยงกูสิแล้วกูจะให้กระดูก
ชิ้นไหนก็ได้เหรอ
ใช่
งั้นก็ชิ้นนี้นี่
โอ้แม่งเอากระดูกซี่โครงกูไปอีก
ยายตกใจหมดเจ้านายมึงเป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวกินยาพาราแป๊บอ้าวโอเคพร้อมแล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแกชื่อว่าจวบเหม่ง
ไอชื่อนะคนๆนั้นมันกูเคยได้ยินใน TikTok เลย
จะรู้เยอะสิว่าไอหมาเชี่ยนี่อุ๊ยนั่นทำนี่ไปกันเลยจวบเหม่งเราจะไปผจญภัยในถ้ำนั้นกันเอ้ยเดี๋ยวมึงจะกิ้งไปไหนนะกลับมานี่ก่อนเอาละจวบเหม่งเราจะมาฟาร์มแร่ที่นี่กันอุตะนั่นมันแร่เพชรที่จวบเหม่งนั่นมันแร่เพชรเลยนั่นน่ะ
อะไร เฮ้ยแหล่เพชรละไม่จริงนั่นแหละเพชรละนี่ไม่จริงอ่ะ
ทำไมรู้สึกมันโดนหลอกให้ขุดแร่คนเดียวเลยวะ
อย่ารู้เยอะไอ้เจ้านายเดินไปก็พอมึงอ่ะ
ก็ได้ทำไมต้องโดดกันด้วยวะอุตะนั่นมันหน้าคมนมโตสเปคในฝัน
นะนั่นมันผู้เล่นอีกคนนี่มันต้องเป็นศัตรูแน่ๆไม่ต้องกลัวเจ้านายผมจะปกป้องเจ้านายเองตายซะไอ้ผู้เล่นเพศหญิงมึงคิดว่ามึงใหญ่มากนะเหรอวะมึงไม่รู้เหรอว่าแถวนี้เจ้านายกูคุมนะเว้ย กัดนมแม่งเลย
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมไอหมาเหี้ยนี่แม่งโคตรโหดเลย
<laughs> เรียบร้อยคราวนี้แล้วกูจะส่งไปวันฮาร่าเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> เป็นไงเจ้านายกูเก่งไหมชมกูสิชมกู
โอเคช่างมาเตอะไปขายของในหมู่บ้านกันเกมนี้เล่นไงวะเราไปขายใหญ่จะเดินเว้ยเรามาถึงแล้วจอบเม่งนี่แหละหมู่บ้านที่เราจะขายของอ่ะเสียงนี่มันแย่แล้วจอบเม่งหมู่บ้านกำลังถูกโจมตี
แล้วเราจะทำไงดีเจ้านาย
เราก็ต้องทำในสิ่งที่ควรทำนะเซ่นั่นคือถอยหลัง1ก้าวถอยหลัง2ก้าวถอยหลัง3ก้าว
ถุยกูนึกว่าจะไปช่วยรอกูด้วยฆ่ามันให้หมด
โอ้ตรงนี้มันที่สวยเหมาะกับการตั้งบ้านในฝันของเราเลยนี่จัดไปสิอย่างนี้ อะไม่ได้แต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาวัตถุดิบในการสร้างบ้านเราก่อน ขั้นแรกก็ตัดต้นไม้นี่แน่ขุดดินนี่แน่แล้วก็มาก่อกำแพงบ้านกันเลย ต่อมาก็ขุดหินนี่แน่เสร็จแล้วก็มาขุดทรายและเอาเข้าเตาเผาแต่แดมได้แล้วปูนซีเมนต์อ่าฮะเรียบร้อยอุ้ยตรงนี้ไม่สวยนี่แน่
โอ้ยแม่งเบื่อเว้ยเมื่อไหร่มึงจะสร้างเสร็จเนี่ยเจ้านายพากูออกไปเดินเล่นได้แล้ว
แต่แดมเสร็จแล้วเป็นไงเหมือนได้แบบเป๊ะเลย ตกใจหมดอะไรวะน่ะอุ้ย อ่าฮะข้าวเย็นวันนี้ข้าวเย็นของเราคือไก่ย่างนะจ๊วบแมง
โอ้เย่ไก่ย่าง
สุดแม่งเอ้ยไอหมานั่นแย่งไก่ย่างกูกินหมดเลยแม่งออกมาหาอะไรกินเองก็ได้วะ หิวอุ้ยต้นไม้นี่กินได้ไหมเนี่ยอุตะนั่นมันแกะเนี่ยนั่นอะไรนะเกมบั๊กเหรอ ไม่นะมื้อเที่ยงกูโอ้โหแม่งอะไรวะนั่นน่ะยังกับประตูมิติของโดราเอมอนเลยไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสินี่มันเป็นอะไรวะนั่นน่ะโอ้เอานิ้วเขี่ยดูสิเย้ยตกใจหมดอะไรวะน่ะชัดเลยไวรัสแดกเกมนี้แล้วแน่ๆไวรัสแดกแง้มๆเอานิ้วเขี่ยอีกทีสิก็ไม่เห็นมีตกใจหมดชัดละไวรัสแดกแง้มๆเลยกูจะไปฟ้องเจมอะอะไรวะน่ะมือกูไม่ ย โอมนะโมตัสสะอวัยวะใหญ่โตพระอิศวรช่วยลูกช้างด้วยอ้าวกูยังไม่ตายเหรอเนี่ยเอ๊ะแล้วที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยนั่นเสียงอะไรน่ะ
วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 
เย็นแค่นั่นมันผีวิ่งมาราธอนออกกำลังกายนี่
เสียงนี่มันเอ้ามนุษย์นี่มื้อเที่ยงมาแล้วเหรอ
แย่แล้วมันจะกินกูนี่หว่าว่า
กำลังหิวข้าวเลยขอกินหน่อย
เลือกอะไรจะยอมให้กิน
ขอสักคำนะไม่เจ็บหรอก
กูรอดแล้วสินะอ่ะกูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่อย่าเชียวนะ
ไอ้มันนั่นมันอยู่ตรงนี้ครับฮะอยู่ตรงนั้นเองเหรอรอแป๊บ
หยุดสิวะไอ้แกเชี่ยกูบอกให้มึงหยุด เรียบร้อยอย่ามาแย้มกับสตีฟนะเว้ย
จริงเหรอขอลองหน่อยนี่
จ๊อบแม่งช่วยเขาด้วย
เอออุ้ยมนุษย์มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหมน่ะ
เห็น
มันคืออะไรวะน่ะโอ้ เฮ้อได้แล้วเข้าเที่ยงอยู่นี่เองขอกินหน่อยนะก็กินบ่อะไรนี่กูเป็น entity ใน backroom นะอุ้ย entity เหรอของโปรดอ๋อ มาไม่นะหยุดนะหยุดอย่าฆ่าฉัน อุ้ยไม่เอาหน่อยอย่าเล่นตัวโอ้อร่อยเหรอโอ้
What the fuck นี่กูดูบ้าอะไรอยู่เนี่ยจ๊อบเหม่งกำลังแดก entity เหรอนี่กูเลี้ยงหมาพันธุ์อะไรไว้ในบ้านกูวันเนี้ย หยุดนะจ๊อบเหม่งอะ
อะไรเจ้านายกูนอนอยู่อย่ามายุ่ง
อ๋อโทษโทษโทษอ๋อแค่ฝันไปแล้วเนี่ยโอ้ยเขายังชั่วนอนต่อดีกว่า
กินอิ่มๆแล้วมานอนนี่แม่งโคตรสบายเลยวะ entity นั่นแม่งอร่อยชิบหายเลย